สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ตุ๊กกี้เผยความรู้สึกถึง ‘เสี่ยตา’ เคลียร์ให้สิ้นสงสัยหลังถูกลือกระจายถูกเวิร์คพอยท์พักงานเพราะดอดรับงานนอกบอกไม่ได้พักจากรายการชิงร้อยแต่ไม่ได้ทำแล้วโบย ‘เสี่ยตา’ อยากให้โอกาสน้องใหม่ๆเปิดใจเป็นพนักงานเวิร์คพอยท์มีสัญญาอีก 10-20 ปีต่อให้1ปีทำงาน1วันก็ได้ตังค์เท่าเดิมไม่มายข่าวขาลงเครียดข่าวปลอมมั่วเยอะย้ำตนยังเป็นคนมีความรู้สึกล่าสุดสาวตุ๊กกี้ก็ได้ออกมาเปิดใจเคลียร์ดราม่าระหว่างเป็นพิธีกรครั้งแรกที่สปป.ลาวเปิดผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดแบรนด์มานา ยอมรับว่าตนไม่ได้ทำมาแล้วโบย ‘เสี่ยตา’ ปัญญานิรันดร์โกลอยากให้โอกาสน้องใหม่ๆบ้างจริงๆแล้วแก๊งสามช่ามี3คนตุ๊กกี้เป็น1คนที่ได้รับโอกาสดีๆมาร่วมแจมในชิงร้อยพอวันหนึ่งบริษัทเรายิ่งใหญ่มากจะมีคนมีชื่อเสียงหรือน้องใหม่ที่ดังมาจาก YouTube หรือดังจากสิ่งต่างๆคุณปัญญาก็ให้โอกาสคนก็เลยมานั่งคุยกันเราคุยกันก่อนแล้วว่าตุ๊กกี้จะโอเคไหมซึ่งตุ๊กกี้ก็มองถึงตัวเองวันที่เราได้รับโอกาสรู้สึกว่าเราไม่ได้ไปไหนนะเราก็ยังทำงานกันอยู่แต่หยุดแค่รายการนี้รายการเดียวเองคือตุ๊กกี้ไม่ได้รับตังค์เป็นรายการตุ๊กกี้เป็นพนักงานบริษัทเพราะฉะนั้น1ปีทำงาน1วันเราก็ได้ตังค์เท่าเดิมเราก็เลยไม่ซีเรียสเรื่องตังค์ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเวิร์คพอยท์มีช่องของตัวเองก็เลยมีรายการที่จะผุดขึ้นมาเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นแล้วก็กินน้ำบ่อหน้าส่วนบ่อนี้ก็ให้น้องๆที่มีโอกาสที่มีฝีมือมาทดลองค่ะไม่น้อยค่ะตุ๊กกี้ผ่านจุดนั้นมาแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsroom.info ขอบคุณครับ